สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Madman คนบ้าหนัง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง 1922 หนังจากปี 2017 เรื่องราวของครอบครัวพ่อแม่ลูก ที่คนเป็นแม่เนี่ย มีที่ดินอยู่มากถึง 100 เอเคอร์ แต่ว่าเธอต้องการที่จะขายมัน แล้วหอบเงินไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ ซึ่งนั่นไม่ใช่ความต้องการของสามีกับลูกชายของเธอ พวกเขาทั้งสองคนจึงวางแผนฆ่าเธอทิ้งซะ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสยองขวัญที่ทำให้พวกเขาไม่มีวันลืมมันแน่นอน เรื่องราวทั้งหมดจะจบลงอย่างไร รับชมตั้งแต่ตอนนี้เลยครับ เรื่องราวนี้ถูกเล่าโดยวิลเฟรดเจมส์นี่คือคำสารภาพของเขา เกี่ยวกับการฆาตกรรมภรรยาของตัวเอง โดยมีลูกชายเป็นผู้ช่วยในการฆาตกรรมครั้งนี้ ย้อนกลับไปเมื่อปี 1922 วิลอาศัยอยู่กับอาเลตผู้เป็นภรรยา และเฮนรี่ ลูกชายวัยเพียง 14 ปีของพวกเขา พวกเขาอาศัยอยู่ในชนบทแห่งหนึ่ง มีอาชีพทำไร่ทำนาทั่วไป โดยที่ดินที่ใช้ในการทำงานเนี่ย ก็เป็นที่ดินของอาเลตภรรยาของวิล โดยเธอได้รับมรดกนี้มาจากพ่อของเธอ เป็นที่ดินผืนใหญ่กว่า 100 เอเคอร์ รวมกับที่วิลมีอยู่อีก 80 เอเคอร์ ทั้งหมดก็จะเป็น 180 เอเคอร์พอดี วิลหวังว่าสักวันหนึ่ง เขาจะมอบที่ดินเหล่านี้ให้กับเฮนรี่ สองพ่อลูกคู่นี้เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับ คือพวกเขาชอบที่จะใช้ชีวิตแบบนี้ ต่างกับอาเลตผู้เป็นแม่ เธอเกลียดชีวิตที่นี่ และเธอต้องการขายที่ดิน 100 เอเคอร์ของเธอ แล้วไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ วิลที่ไม่ต้องการแบบนั้น เขาได้ขอซื้อที่ดินต่อจากอาเลตด้วยตัวเอง มันเป็นเพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ที่ดินตกไปอยู่ในมือคนอื่น แต่ว่าอาเลตก็พูดจาดูถูกวิลครับ ว่าอย่างคุณเนี่ยนะ จะมีปัญญาจ่ายสักเท่าไหร่ เธอยอมขายให้กับพวกฟาริงตันยังดีกว่า คือพวกฟาริงตันเนี่ยกำลังกว้านซื้อที่แถวนี้อยู่ครับ และพวกเขาก็จ่ายหนักเอามากๆ อาเลตตั้งใจจะขายที่ดินให้กับพวกมัน ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้วิลหัวเสียเอามากๆ แถมเธอยังบอกอีกว่า หลังจากที่ขายทุกอย่างไปแล้วเนี่ย เธอก็จะแบ่งเงินให้กับวิล แล้วก็ทำเรื่องหย่ากันให้เรียบร้อย เพราะทั้งคู่ก็ไม่ได้รักกันมานานแล้วนะ ส่วนเรื่องลูกเนี่ย แน่นอนว่าอาเลตจะเอาลูกไปเลี้ยงเอง นั่นยิ่งทำให้วิลหัวร้อนเข้าไปอีก เพราะเขารักเฮนรี่เอามากๆ วิลก็เลยขอเวลาคิดทบทวนเรื่องนี้ดูสักหน่อย ความขัดแย้งสะสมจนเกิดเป็นความเกลียดชัง วิลกลับไปคุยกับอาเลตอีกครั้ง ว่ายังไงเขาก็จะไม่ยอมให้เธอขายที่ดินเด็ดขาด และถ้าเธอยังดื้อรั้นอีกนะคราวนี้เขาจะไม่ยอมปล่อยเธอไปแน่ นี่คือคำขู่ที่วิลทิ้งท้ายเอาไว้ ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ ความเกลียดชังก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น จนวิลเริ่มคิดได้แล้วว่า เขาต้องกำจัดเธอทิ้งซะ แต่เขาจะไม่ยอมทำเรื่องนี้แค่คนเดียวแน่ วิลเข้าไปพูดคุยกับเฮนรี่ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขา เฮนรี่เขามีแฟนเป็นสาวเพื่อนบ้าน เธอมีชื่อว่าแชนนอน เขาก็บอกว่าเนี่ย เดี๋ยวแม่ของแกก็ขายที่นี่ทิ้งหมดแล้ว แกก็จะต้องมาใช้ชีวิตอยู่ในเมือง และจะไม่ได้เจอกับแชนนอนอีก ซึ่งเฮนรี่เขาไม่ต้องการแบบนั้นครับ ดูเหมือนว่าวิลจะโน้มน้าวลูกได้สำเร็จ เฮนรี่เริ่มตีตัวออกห่างจากแม่ของตัวเอง จนกระทั่งในมื้อเย็นวันหนึ่ง เฮนรี่ได้มีปากเสียงกับอาเลตจนถึงขั้นที่เธอตบหน้าของเฮนรี่เลยนะ แล้วก็พูดเรื่องที่จะพาเฮนรี่ย้ายไปอยู่ในเมือง นี่ยิ่งทำให้เฮนรี่เห็นด้วยกับวิลเข้าไปใหญ่ เมื่อถึงวันที่จะต้องลงมือ วิลใช้กลอุบายหลอกล่ออาเลตว่าในตอนนี้เขายอมไปอยู่กับเธอในเมืองแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปหางานในเมืองทำ พวกเราจะได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา อาเลตเธอดีใจเอามากๆเลยนะ เธอก็เลยชวนครอบครัวมาดื่มฉลอง โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่า
วาระสุดท้ายของมึง มาถึงแล้ว
นอกจากนั้นเนี่ยในตอนที่กำลังฉลองกันอยู่อาเลตก็พูดจาไม่ให้เกียรติเฮนรี่กับแชนนอนนั่นทำให้เฮนรี่โกรธและไม่ลังเลที่จะทำตามแผนที่วางเอาไว้เมื่ออาเลตเมาได้ที่ผัวเขาก็พาเธอไปยังห้องนอนจากนั้นก็เตรียมตัวที่จะฆ่าเธอในตอนแรกเฮนรี่ก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะเขาคิดว่าน่าจะหาวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ได้แต่วิลก็เกลี้ยกล่อมจนลูกยอมเพราะยังไงอาเลตก็ต้องตายในคืนนี้เฮนรี่ใช้ผ้ากดลงบนใบหน้าของอาเลตจากนั้นวิลก็ใช้มีดปาดคอของเธอแต่เธอไม่ได้เสียชีวิตในทันทีเขาก็เลยลงมือไปหลายครั้งจนเธอสิ้นใจในที่สุดพวกเขาเอาศพของเธอไปทิ้งที่บ่อเก็บน้ำข้างบ้านแล้วก็ช่วยกันวางแผนทำลายหลักฐานทุกอย่างให้สิ้นซากในตอนรุ่งเช้าวิลกลับไปดูศพของอาเลตอีกครั้งสภาพศพของเธอเละเอามากๆแถมยังมีพวกหนูแทะอยู่เต็มไปหมดภาพที่เห็นทำเอาวิลหลอนไปเลยนะเขาได้คาดการเหตุการณ์เอาไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดมีใครมาหาอาเลตเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวตอบคำถามยังไงบ้างต้องบอกก่อนครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดในปี 1922 มันก็นานมากแล้วนะสมัยนั้นมันก็สืบสวนหาหลักฐานอะไรยากอยู่พอสมควรวิลก็เลยคิดหาทางเอาตัวรอดได้ไม่ยากวันเวลาผ่านไปไม่นานทนายของอาเลตก็เข้ามาหาที่บ้านคือเธอเตรียมทนายเอาไว้ฟ้องหย่าแล้วก็เรื่องที่ดินนั่นแหละครับในวันนี้เขาจะมาตามหาอาเลตเพราะว่าเขาติดต่อกับเธอไม่ได้เลยวิลก็เลยแถเรื่องที่เขาเตรียมการเอาไว้ว่าอาเลตน่ะหนีไปตั้งแต่เมื่อคืนก่อนแล้วแต่ทนายเห็นว่ามันแปลกๆครับอาเลตจะยอมทิ้งที่ดินไปแบบนี้ได้ยังไงเธอเตรียมเรื่องทุกอย่างเอาไว้หมดแล้ววิลก็เลยให้เฮนรี่มายืนยันซึ่งเขาก็พูดได้อย่างแนบเนียนครับนั่นทำให้ทนายยอมล่าถอยกลับไปเฮนรี่เริ่มกลัวว่าจะมีคนจับได้เขาอยากจะให้วิลรีบเติมน้ำในบ่อเพื่ออำพรางศพของอาเลตแต่วิลก็บอกว่ายังก่อนเพราะเขาคิดว่าเดี๋ยวยังไงนายอำเภอก็ต้องมาตรวจสอบแน่นอนถ้ารีบเติมน้ำมันจะยิ่งดูน่าสงสัยในตอนนี้วิลมีแผนที่ดีกว่านั้นวิลลากวัวของเขามายืนอยู่บนฝาของบ่อน้ำกะว่าจะทำให้เหมือนอุบัติเหตุวัวตกลงไปแล้วแผนของเขาก็สำเร็จด้วยนะไม่กี่วันต่อมานายอำเภอก็มาที่บ้านของเขาจริงๆครับเขาก็มาเพื่อตามหาอาเลตนั่นแหละแต่ว่าวิลกับนายอำเภอก็สนิทกันพอสมควรพวกเขาก็คุยกันง่ายหน่อยวิลก็พานายอำเภอไปดูในห้องนอนของอาเลตว่าในตอนที่เธอหนีไปเนี่ยเธอเก็บข้าวของอะไรไปบ้างวิลก็อธิบายไปได้อย่างแนบเนียนแต่ก็เกือบหลุดอยู่เหมือนกันนะซึ่งเขาก็แถต่อไปได้อีกส่วนเรื่องบ่อน้ำวิลพยายามชักชวนให้นายอำเภอไปดูเพื่อความแนบเนียนแต่นายอำเภอก็ไม่ได้สนใจหรอกนะครับดูเหมือนว่าเขาจะเชื่อวิลอย่างสนิทใจเมื่อนายอำเภอกลับไปแล้ววิลกับเฮนรี่ก็รีบขุดดินกลบบ่อน้ำเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมดทิ้งซะเมื่อเรื่องทุกอย่างเริ่มเงียบลงสองพ่อลูกก็ดูใช้ชีวิตกันได้อย่างปกติอยู่กันสองคนช่วยกันทำไร่ข้าวโพดชีวิตดูเงียบสงบไม่เหมือนกับตอนที่มีอาเลตอยู่ด้วยแต่ในใจลึกๆเนี่ยพวกเขาก็รู้ดีครับว่าสิ่งที่พวกเขาได้มามันไม่ถูกต้องโดยเฉพาะเฮนรี่เขาเริ่มเก็บความรู้สึกผิดนี้เอาไว้ไม่ไหวแล้วซึ่งในคืนนั้นเองเนี่ยวิลก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากในโรงนามันเป็นเสียงร้องโหยหวนของวัวที่พวกเขาเลี้ยงเอาไว้พอวิลเข้าไปดูเขาก็พบว่าหนูกำลังแทะวัวของเขาอยู่เขาไล่มันกลับเข้าไปในท่อซึ่งท่อนั้นเนี่ยมันก็ต่อเข้ากับบ่อเก็บน้ำข้างบ้านกลิ่นซากศพนี่โชยออกมาเลยนะเวลาวิลเขาเห็นพวกหนูเขาก็จะนึกถึงอาเลตอยู่ตลอดเพราะว่าภาพที่หนูแทะศพในบ่อน้ำเนี่ยมันยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่เสมอ พอกลับเข้ามาในบ้านวิลก็เห็นภาพว่าอาเลตกำลังยืนมองเขาอยู่แต่มองดูอีกทีเนี่ยเงานั้นก็กลับกลายเป็นเฮนรี่เฉยเลยภาพเหตุการณ์ต่างๆเริ่มหลอกหลอนพวกเขามากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งในวันหนึ่งครับเฮนรี่ก็ได้บอกกับวิลว่าเขาได้พลาดท่าเผลอทำแชนนอนแฟนของเขาตั้งท้องเฮนรี่ต้องการที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวกับเธอแต่ว่าวิลไม่เห็นด้วยครับพ่อไม่มีเงินให้แกไปสร้างครอบครัวหรอกนะนี่คือจุดแตกหักของพวกเขาเลยก็ว่าได้เฮนรี่เริ่มคิดแล้วว่าถ้ายอมขายที่ดินไปตั้งแต่แรกป่านนี้พวกเขาน่าจะมีเงินกันมากแล้วถ้าเป็นแม่เนี่ยต้องมีเงินมาให้เขาแต่งงานได้แน่นอนเถียงกันอยู่ไม่นานครับพ่อของแชนนอนก็เข้ามาหาถึงที่บ้านเขามีชื่อว่าฮาลานอันที่จริงเขาก็สนิทกับวิลอยู่พอสมควรฮาลานเป็นชาวไร่ที่ฐานะค่อนข้างดีเขามีบ้านหลังใหญ่พร้อมกับที่ดินอีกมากมายในวันนี้เขาก็มาคุยกับวิลด้วยท่าทีที่ไม่ค่อยพอใจมากนักฮาลานได้บอกว่าเขาจะส่งแชนนอนไปอยู่ที่คาทอลิกในเมืองเธอจะต้องเรียนหนังสือฝึกทำความสะอาดบ้านพอคลอดลูกแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะยกเด็กให้คนอื่นไปค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็ประมาณ300 ดอลลาร์ซึ่งสมัยนั้นมันก็เป็นเงินจำนวนเยอะอยู่ครับฮาลานเขารู้ดีว่าวิลไม่ได้มีเงินมากมายแม้แต่ช่วยกันจ่ายคนละครึ่งก็ยังไม่มีด้วยซ้ำเขาก็เลยเสนอว่าให้วิลออกเงินแค่75 ดอลลาร์ก็พอแล้วแต่วิลก็บอกว่าไม่มีครับแถมยังอ้างอีกว่าตั้งแต่อาเลตหนีไปเนี่ยเขาก็แทบจะไม่มีเงินเหลืออยู่เลยไม่ว่าวิลจะยกเหตุผลอะไรมาก็แล้วแต่ฮาลานก็ยืนยันว่ายังไงวิลก็ต้องหาเงินมาให้ได้แถมยังพูดประชดอีกด้วยนะถ้ายอมขายที่ป่านนี้วิลก็คงมีเงินแล้วแหละแถมอาเลตก็คงจะไม่หนีไปด้วยวิลก็น่าเสียเลยครับวิลกลับเข้าไปคุยกับเฮนรี่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะแย่ลงไปอีกเฮนรี่คิดว่าไม่ควรฆ่าอาเลตตั้งแต่แรกถ้าเธอยังอยู่สถานการณ์หลายๆอย่างคงจะดีมากกว่านี้แต่มาพูดเอาตอนนี้มันก็สายไปแล้วนะในเช้าวันถัดมาวิลเขาอยากจะเอาใจลูกเขาก็เลยปล่อยให้เฮนรี่ขับรถไปโรงเรียนได้หลังจากที่เฮนรี่ออกไปแล้ววิลก็เริ่มค้นข้าวของภายในบ้านเขาคิดว่าอาเลตอาจจะซ่อนเงินกับข้าวของมีค่าเอาไว้ก็ได้พอค้นไปทั้งบ้านแล้วเนี่ยเขาก็เจอเงินอยู่ทั้งหมด40 ดอลลาร์ยังขาดอีก35 ดอลลาร์ใช่ไหมครับวิลตัดสินใจเดินทางไปกู้เงินให้ครบเพื่อที่จะมอบเงินให้กับครอบครัวของฮาลานทางผู้ให้กู้ยังเสนอให้อีกว่าวิลสามารถกู้เงินได้มากถึง750 ดอลลาร์เลยนะถ้าหากว่าเขาเอาที่ดินมาจำนองด้วยแต่วิลก็ปฏิเสธไปก่อนครับพอกลับไปถึงบ้านคำพูดของเฮนรี่รวมถึงความรู้สึกผิดต่างๆก็เริ่มหลอกหลอนเขาแถมเขายังได้รับข่าวร้ายอีกว่าเฮนรี่ได้ขับรถหนีไปกับแชนนอนเรียบร้อยแล้ววิลก็ยิ่งเศร้าหนักเข้าไปอีกนะเพราะว่าเขารักลูกชายมากจริงๆครับเขาต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในบ้านต้องคำสาปนับวันเขาก็ยิ่งเห็นภาพหลอนของอาเลตมากขึ้นเรื่อยๆ เวลาผ่านไปไม่นานนักนายอำเภอก็มาหาวิลที่บ้านอีกครั้งเขาได้แจ้งว่าเมื่อ3 วันก่อนเนี่ยมีคนพบรถของวิลจอดทิ้งเอาไว้และยังมีเหตุการณ์ปล้นร้านขายของชำอีกด้วยผู้ก่อเหตุเป็นเด็กหนุ่มใส่ชุดคาวบอยเก่าๆก็คือนายอำเภอสงสัยว่าจะเป็นเฮนรี่ครับวิลก็รีบแก้ตัวให้ลูกแถมยังทำท่าทางหงุดหงิดใส่นายอำเภออีกด้วยคนเป็นพ่อก็รับเรื่องแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วครับความเครียดและความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจของวิลไปเรื่อยๆทำให้ในเช้าวันหนึ่งเนี่ยวิลตัดสินใจเอาที่ดินไปจำนองเพื่อแลกกับเงิน750 ดอลลาร์เขากลับบ้านไปแล้วก็กำลังจะหยิบของในตู้ทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีหนูตัวหนึ่งมากัดเข้าไปที่มือของเขา นั่นทำให้เขาปี๊ดแตกมากเลยนะเขากระทืบจนมันเละตายคาที่ไอ้หนูตัวนี้ทำให้เขาหวนนึกถึงอาเลตอีกครั้งวิลต้องใช้ชีวิตเหมือนตายทั้งเป็นอยู่ลำพังเมื่อถึงช่วงหน้าหนาวแผลที่มือของเขาก็อาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆเขาพยายามจะไปหาหมอครับแต่ว่ารถของเขาก็สตาร์ทไม่ติดนะจะเดินฝ่าหิมะไปก็ไม่ใช่เรื่องง่ายวิลกลับเข้าไปในบ้านแล้วได้พบกับวิญญาณของอาเลตเข้าจังๆเธอเดินตามเขาไปในห้องใต้ดินแล้วได้เล่าเรื่องราวของคนตายให้ฟังนี่เป็นเรื่องราวของเฮนรี่กับแชนนอนทั้งสองคนได้แอบหนีตามกันไปในเมืองโดยที่ใช้รถของวิลนี่แหละเฮนรี่เริ่มก้าวเข้าสู่วงการโจรโดยเขาจะเข้าปล้นตามร้านค้าหรือธนาคารต่างๆแถมยังมีอาวุธปืนใช้ด้วยนะพวกเขาทั้งสองคนปล้นและเดินทางไปเรื่อยๆจนถูกตั้งฉายาว่าจอมโจรคู่ขวัญแต่แล้ววาระสุดท้ายของพวกเขาก็มาถึงแชนนอนถูกยิงเข้าที่ท้องเฮนรี่พยายามจะขับรถพาไปหาหมอแต่ว่ารถของเขาก็ยางแตกอยู่ท่ามกลางพายุหิมะเขาได้นำตัวของแชนนอนไปหลบอยู่ที่บ้านร้างกลางป่าด้วยอากาศที่หนาวบวกกับพิษบาดแผลจากการโดนยิงทำให้แชนนอนเสียชีวิตไปในที่สุดเฮนรี่ไม่มีเหตุผลที่จะต้องมีชีวิตอยู่อีกต่อไปเขาได้ตัดสินใจฆ่าตัวตายตามเธอไปด้วยนี่คือเรื่องเล่าที่อาเลตบอกกับวิลในเช้าวันถัดมานายอำเภอก็มาพาวิลไปหาหมอด้วยความที่เขาทิ้งแผลเอาไว้นานจนมือเน่าเขาก็เลยต้องเสียมือข้างซ้ายไป นายอำเภอยังมีเรื่องมาแจ้งอีกว่าเขาพบศพของอาเลตอยู่ที่คูน้ำสาเหตุของการเสียชีวิตเนี่ยก็น่าจะมาจากการโดนปล้นเพราะวิลเคยเล่าว่าเธอเอาเงินกับเครื่องประดับติดตัวไปด้วยนี่นาจนถึงตอนนี้นายอำเภอก็ยังไม่รู้นะครับว่าวิลกับลูกชายนี่แหละที่เป็นคนลงมือฆ่าอาเลตหลังจากนั้นในเวลาต่อมาวิลก็ได้เดินทางไปรับศพของเฮนรี่เรื่องที่อาเลตเล่านั้นเป็นความจริงทั้งหมดเรื่องนี้เป็นข่าวดังไปทั่วเลยนะวิลเข้าไปดูศพของเฮนรี่นั่นทำให้เขาช็อกเอามากๆเพราะว่าใบหน้าของเฮนรี่โดนหนูแทะเละเทะไปหมดมันทำให้เขาหวนนึกถึงอาเลตอีกแล้วในวันจัดงานศพคนก็มาร่วมแสดงความเสียใจกับแชนนอนเต็มเลยครับต่างกับงานของเฮนรี่ที่มีแค่วิลมาร่วมงานเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นจะนับผีอาเลตกับพวกหนูด้วยก็ได้นะตอนนี้สภาพของวิลและก็บ้านของเขาเนี่ยแย่เอามากๆวิลเอาแต่ดื่มเหล้าเมาอยู่คนเดียวบ้านก็หลังคาถล่มกำแพงพังจนวัวของเขาสามารถเข้ามาเดินเล่นได้พอไม่มีเงินเอาไว้ซื้อเหล้าแล้ววิลก็ได้เดินทางไปหาฮาลานเพื่อขอให้ฮาลานซื้อที่ดิน100 เอเคอร์ต่อจากเขาเพราะเขาไม่อยากจะขายที่ดินให้กับพวกฟาริงตันแต่ว่าฮาลานก็ไม่สนใจครับตอนนี้ชีวิตของเขาพังเละเทะไม่เป็นท่านอกจากลูกจะต้องมาตายแล้วเนี่ยเมียของเขายังหนีหายไปอีกด้วยเขาไม่เหลืออะไรอีกต่อไปแล้วเมื่อหมดฤดูหนาวท้ายที่สุดแล้วเนี่ยวิลก็ต้องจำใจขายที่ดินของเขาไปในราคาที่โคตรจะถูกวิลย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองเขาเข้าไปทำงานอยู่ที่โรงงานแห่งหนึ่งเป็นเวลากว่า14 เดือนแต่สุดท้ายก็ต้องลาออกครับเพราะว่าที่โรงงานมันดันมีหนูเหมือนมันกลายเป็นของแสลงของเขาไปแล้วเป็นเวลากว่า2 ปีที่วิลเอาแต่ดื่มจนเงินที่เขาได้จากการขายที่ดินเริ่มหมดไป พอส่างเมา เขาก็จะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆที่เฮนรี่เคยเข้าไปปล้น แล้วก็ไปขอโทษกับผู้คนที่เคยได้รับความเดือดร้อน เขาเริ่มย้อนคิดกลับไปถึงคำพูดของเฮนรี่ว่ามันยังมีทางออกอื่นอยู่เสมอ เราไม่จำเป็นต้องฆ่าอาเลตก็ได้ ก็คือเขาเริ่มคิดแล้วว่า เขาไม่น่าฆ่าเมียของตัวเองเลย ไม่งั้นทุกอย่างก็คงจะไม่ออกมาแบบนี้ นี่คือคำสารภาพทั้งหมดของวิลเฟรดเจมส์เมื่อเขียนเล่าทุกอย่างจบลงแล้ว ผีของแชนนอน อาเลตและเฮนรี่ก็โผล่มาอยู่ต่อหน้าของเขา เพื่อที่จะพาวิลไปอยู่ด้วยกัน และนี่ก็คือตอนจบของหนังเรื่องนี้ สำหรับ 1922 หนังจากปี 2017 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.3 เต็ม 10 คะแนน และเว็บมะเขือเน่ามากถึง 91%ตัวหนังดัดแปลงมาจากนิยายของสตีเฟนคิง ชื่อนี้เนี่ยแน่นอนว่าคนดูอย่างเราต้องเอาไปคิดต่อกันเอง ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในหนังกันแน่ ส่วนเรื่องที่ว่าหนังมันดีหรือเปล่าเนี่ย ผมว่ามันแล้วแต่คนชอบเลยครับ บางคนก็บอกง่วง บางคนก็บอกสนุก แต่ส่วนตัวผมชอบนะ ตัวหนังดำเนินเรื่องไม่ได้หวือหวา แต่จะค่อยๆบิ้วบรรยากาศไปเรื่อยๆ มันมีความอึดอัดหม่นๆอยู่ตลอดเวลา แสดงให้เราได้เห็นถึงผลที่วิวเป็นคนเลือก ทั้งที่มันมีตัวเลือกอื่นอีกเยอะแยะเลยนะ ถ้าเขายอมลดอีโก้ลงบ้าง ยอมขายที่ดินพร้อมกับบ้าน แล้วไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับครอบครัวในเมืองเนี่ย เท่านี้ก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาละ หรือจะแบ่งเงินกับอาเลตแล้วแยกกันอยู่ก็ว่าไป แต่ทั้งหมดนี้ก็คือผลของสิ่งที่เขาเลือก และมันก็จบลงได้อย่างน่าเศร้าเอามากๆ ส่วนเรื่องผีเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่วิวหลอนไปเองมากกว่าครับ ด้วยความรู้สึกผิด ความเครียด หรืออะไรก็แล้วแต่ จนมันทำให้เขาสร้างภาพหลอนขึ้นมาเอง อันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวของผมนะ ไม่ต้องเชื่อทั้งหมดก็ได้ครับ ถ้าใครดูแล้วชอบ ก็ลองไปหาเรื่องเต็มมาดูกันได้ สุดท้ายก็ขอให้เพื่อนๆสนุกกับคลิปนี้ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ